เฮ้ย เฮ้ย อย่านะไอ้โจรชั่ว ข้าเป็นผู้ชาย
<laughs> แต่เองก็งามซะจนผู้หญิงอีกหลายคนสู้เองไม่ได้ ข้าอดใจไม่ไหวไว้ล่ะ ไอ้หนุ่มน้อยของข้า
นี่ข้าไปเป็นของเองแต่เมื่อใดไอ้วิปริต
ถามมาได้ ก็เดี๋ยวนี้สิวะ
ปล่อย
<laughs> ดิ้นทำไม <laughs> ไอ้หนุ่มน้อย ไปหลังพุ่มไม้กับข้านะ นะ
เฮ้ยไปไปข้าไป
<laughs> จะดิ้นทำไม
ไปไอ้ไอ้วิปริตไอ้ลักเพศ
เอ็งจะดิ้นไปไหน <laughs> มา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 
เฮ้ย ไป ไป นี่ ช่วยด้วย
<laughs> เอ็งนี่ก็งามเหมือนกันเนาะ <laughs> ดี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 นะข้าว่าดี
ยังไง
มันจะจับเจ้าทำเมียนะสิ
ไม่มีทาง ไอ้คนรักกับเพศ
เฮ้ยมาจับมันไว้ทั้งสองคนเร็ว อย่าให้ช้ำนะเว้ย <laughs>
จะทำอย่างไรดี
พยายามฝ่ามันออกไป
จับให้ได้นะอย่าให้มันหนีนะ
ทางใดเล่า
ทางด้านหลัง
มันมาแล้ว ทำอย่างไรดี
กระโดด
ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้เขาเหน็บหนาวได้ยินไหม